ไก่ครับผมฟังท่านนายกให้สัมภาษณ์แล้วผมหวั่นใจยังไงไม่รู้เนาะ
ค่ะ
ท่านนายกบอกว่าขอให้คนไทยมั่นใจรัฐบาลสามารถปกป้องผลประโยชน์ของประเทศได้และพร้อมสู้ทุกเวที ก็พูดอย่างนี้มาโดยตลอดไม่ใช่เหรอตั้งแต่เดือนสิงหาคม2 ปีที่ปีที่แล้วแล้วเป็นยังไงล่ะบอกว่ามี MOU 43 จะไม่รบกันแล้วก็รบกันครั้งแรกบอกว่าจะยุติปัญหาให้เสร็จสิ้นแล้วก็มีการยิงกันครั้งที่ 2โอ้
ค่ะ
เหนื่อยใจยังไงไม่รู้นะครับไม่รู้ว่าจะเชื่อได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรก็ตามนะครับทางด้านของผู้แทนกระทรวงการต่างประเทศพร้อมด้วยทีมกฎหมายของไทยเนี่ยก็เตรียมพร้อมในการชี้แจงต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศแล้วแต่ทางด้านของกัมพูชาเนี่ยไปดูข้อต่อสู้เขาหน่อยน่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกันทางกัมพูชานั้นขอให้ศาลโลกพิจารณา2อย่างด้วยกันก็คือ 1. การตีความคำพิพากษาที่ศาลโลกตัดสินไปตั้งแต่ปี 2505 โดยกัมพูชานั้นมองว่าไทยยังไม่ปฏิบัติตามคำพิพากษาของศาลที่ให้ถอนกำลังออกจากปราสาทพระวิหารและพื้นที่ใกล้เคียงตัวปราสาทข้อ 2 ก็คือให้ศาลนั้นออกมาตรการชั่วคราวเพื่อใช้ก่อนที่จะมีการตีความคำพิพากษาโดยกัมพูชาต้องการให้ศาลนั้นสั่งให้ไทยถอนทหารออกจากพื้นที่โดยรอบปราสาทพระวิหารโดยทันทีและไม่มีเงื่อนไขซึ่งในคำขอข้อนี้เนี่ยกัมพูชาเขายึดขอบเขตตามเส้นแผนที่1:200,000 ในระวังดงรัก การพิจารณาของศาลโลกนั้นจะใช้เวลา2วันครับก็คือวันที่ 30 ถึง 31 พฤษภาคมซึ่งทั้งสองประเทศจะแยกกันให้ข้อมูลต่อศาลโดยกัมพูชาจะเป็นฝ่ายนำเสนอข้อมูลก่อนในช่วงเวลา 15 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทยขณะที่ฝ่ายไทยนั้นจะชี้แจงในเวลา 21 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย ด้านคณะกฎหมายของไทยนั้นก็ประกอบไปด้วยนายวีรชัยพลาไสยเอกอัครราชทูตณกรุงเฮกและศาสตราจารย์ผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายชาวต่างชาติ 3 ท่านรวมทั้งผู้แทนจากเจ้ากรมแผนที่ทหารกรมศิลปากรคณะกรรมการกฤษฎีกาและสำนักงานอัยการสูงสุดครับ
ค่ะก็มีผู้พิพากษาเฉพาะกิจของฝ่ายไทยด้วยนะคะที่รัฐบาลไทยมีการเสนอชื่อศาสตราจารย์ชองปีแอร์คอตชาวสัญชาติฝรั่งเศสก็คนนี้นะคะเคยเป็นทนายความคดีในศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหลายคดีด้วยกันโดยเฉพาะคดีพิพาทเรื่องของเขตแดนเหตุผลที่รัฐบาลไทยเขาบอกว่าเขาเลือกชาวฝรั่งเศสเป็นที่ปรึกษาและผู้พิพากษาก็เพราะว่าเอกสารทางกฎหมายเรื่องเขตแดนไทยกัมพูชาเกือบทั้งหมดนะคะเป็นภาษาฝรั่งเศสเขาบอกว่าก็เลยจำเป็นต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาและกฎหมายฝรั่งเศสนะคะประเด็นต่อสู้ในวันนี้เนี่ยบอกว่าจะมุ่งไปที่มาตรการคุ้มครองที่ฝ่ายกัมพูชาเสนอโดยฝ่ายกัมพูชาเขาอ้างว่าตั้งแต่ศาลโลกมีคำพิพากษานะคะเมื่อเกือบ50 ปีที่แล้วรัฐบาลไทยก็ไม่เคยอ้างสิทธิ์ในพื้นที่ 4.6 ตารางกิโลเมตรรอบปราสาทพระวิหารส่วนฝ่ายไทยก็โต้แย้งว่าไทยได้ถอนทหารออกจากปราสาทพระวิหารตามคำพิพากษาของศาลโลกแล้วและศาลโลกก็ไม่เคยตัดสินให้ใช้แผนที่ระหว่างดงรักเป็นเส้นเขตแดน ก็คาดว่าน่าจะทราบผลการพิจารณาประมาณ 1-3 สัปดาห์หลังจากนี้นะคะ ส่วนเรื่องการตีความคำพิพากษาบอกว่าอาจจะต้องใช้เวลานานกว่า 1-2 ปีนะคะ กระทรวงการต่างประเทศเขาก็แถลงบอกว่ารัฐบาลไทยที่จำเป็นต้องไปชี้แจงต่อศาลโลกเพราะว่าคดีนี้ก็เป็นการตีความคำพิพากษาในคดีเดิมที่ศาลโลกได้มีการตัดสินไปแล้วเมื่อปี 2505 ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องของคดีใหม่ แล้วก็ตอนนั้นไทยก็ยอมรับอำนาจของศาลโลกในการตัดสินด้วย การยอมรับครั้งนั้นนะคะก็เลยมีผลผูกพันกับไทย ดังนั้นเราก็เลยจำเป็นที่จะต้องไปชี้แจงต่อศาลโลกเพื่อที่จะรักษาผลประโยชน์แล้วก็สิทธิของเรานะคะ ไม่เช่นนั้นศาลโลกก็จะพิจารณาข้อมูลของฝ่ายกัมพูชาฝ่ายเดียว ซึ่งก็จะทำให้ไทยเนี่ยเสียประโยชน์ได้ แล้วก็บอกว่าคำพิพากษาของศาลโลกจะถือเป็นที่สุดนะคะ แล้วก็ไม่มีการอุทธรณ์แล้วก็ยังมีกฎบัตรสหประชาชาติด้วยที่ระบุว่ารัฐสมาชิกของสหประชาชาติจะต้องปฏิบัติตามคำพิพากษาของศาลโลก โดยเมื่อศาลโลกมีคำพิพากษาแล้วและฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดไม่ยอมปฏิบัติตาม คู่กรณีสามารถจะร้องต่อคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ เพื่อให้ออกมาตรการบังคับให้คำพิพากษานั้นมีผลได้นะคะ
เรื่องนี้
นี่ก็เป็นเรื่องของคดี
ก็ต้องฟังความสองข้างอยู่เหมือนกันนะ
ค่ะ